คุณกำลังอยากยิงแอดหรือว่ายิงโฆษณาบน Facebook อยู่เปล่าครับ ผมมีชุดวิดีโอที่เกี่ยวกับสอนการยิงแอดบน Facebook อัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ ทางระบบ Ads Manager นะครับของทาง Facebook เนี่ย มันจะมีความสามารถหนึ่งที่ชื่อว่า Advantage Plus ซึ่งมันจะไปอยู่ในชั้นของแคมเปญนะครับที่เป็นส่วนของงบประมาณ Advantage Plus เอาง่ายๆมันไปอยู่ในทุกๆส่วนเลยนะครับที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่จะทำให้คุณยิงแอดออกไปได้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกครับว่า มันมีประโยชน์อย่างไรควรใช้หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ ผมขอนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษของผมก่อนนะครับ ที่เป็นคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าเคล็ดลับสร้างเงินร้อยล้านจาก เจ็ด ธุรกิจมาแรงบนโลกออนไลน์ครับ ปกติแล้วคอร์สเนี่ยมันจะต้องแบ่งเป็น เจ็ด คอร์สย่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเอามารวมเป็นซื้อหนึ่งได้ทั้ง เจ็ด คอร์สเลย ทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้ว สองหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมมีราคาพิเศษแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะฮะ ยังไงถ้าเกิดคุณเห็นคลิปนี้แล้วได้ยินแล้วนะครับ รีบ แอดไลน์ at ดับเบิลยู บี แอล เก้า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  นะครับ เพื่อไปลงทะเบียนเลยนะครับ หรือคุณจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ บริเวณคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ก็ได้นะครับ ลิงก์นี้จะพาคุณไปดูเนื้อหานะครับว่า เจ็ด คอร์สเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ได้ทั้งหมดเลยครับ แต่ยังไงก็รีบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกดไปอีกทีอาจจะเป็นราคาเต็มแล้วก็ได้นะครับอ่าโอเคครับ ตอนนี้เรามาดู ใน Ads Manager ของทาง Facebook นะครับ หรือว่า ของทาง Facebook นะครับ หรือว่าทาง Meta เนี่ยนะฮะ อ่าซึ่ง เอ่อเวลาที่คุณเข้ามาแล้วนะครับ ตอนสร้างแคมเปญนะครับ ผมจะ ยกตัวอย่างเป็นแคมเปญการมีส่วนร่วมแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยผมจะไปอธิบายเกี่ยวกับตัว Advantage Plus นะครับ อ่าซึ่งปกติเวลาเราตั้งแคมเปญมันจะมีไล่ไป สาม ส่วนนะครับ ตั้งแคมเปญเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีชุดโฆษณา ในชุดโฆษณาก็จะมีชิ้นงานโฆษณานั่นเองนะครับหนึ่งแคมเปญเนี่ยมีได้หลายชุดโฆษณา แล้วในหนึ่งชุดโฆษณาก็มีได้หลายชิ้นงานโฆษณา นะครับอันนี้ผมก็อธิบายไปหลายครั้งแล้ว แต่ผมก็ซ้ำนะฮะเป็นการทบทวนไปในตัว ให้คุณดูตอนที่เราเข้ามาที่แคมเปญนะ คุณก็สามารถตั้งชื่อตั้งอะไรได้ แต่ว่าตอนนี้ผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ Advantage Plus โดยเฉพาะนะครับเนี่ยพอคุณลงมาข้างล่าง คุณจะเห็นละนะครับในระดับของแคมเปญเนี่ยนะครับมันจะมีคำว่า Advantage Plus ตรงนี้ก็คืองบประมาณ แคมเปญ Advantage Plus นะฮะซึ่งถ้าเกิดคุณอ่านนะครับมันก็จะบอกว่างบประมาณแคมเปญ Advantage จะกระจายงบประมาณไปยังชุดโฆษณาต่างๆเพื่อเพิ่มผลลัพธ์ตามตัวเลือก เป้าหมายประสิทธิภาพและกลยุทธ์การประมูลโดยที่คุณจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายของแต่ละชุดโฆษณาได้ยังไงครับ เดี๋ยวผมต้องต้องเขียนอธิบายนะครับเพราะว่าบางที คุณอ่านที่เขาอธิบายแล้วคุณก็ยังไม่เข้าใจนะครับเพราะว่า เอ่อมันมันยังไงอ่ะบางทีรายละเอียดมันเยอะนะ อ๋อโอเคนะครับเหมือนที่ผมบอก หนึ่งแคมเปญมันมีได้หลายชุดโฆษณาถูกไหมฮะ ชุดโฆษณาเนี่ยที่จริงถ้าถ้าใช้เวอร์ชันภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า ad set นะครับแต่แต่ผมเขียนเป็นภาษาไทยก็แล้วกันอ่าเช่นชุดโฆษณาหนึ่งชุดโฆษณาสองอ่า ชุดโฆษณาสาม อ่ามันก็มีไปได้เรื่อยๆนะครับ ชุดโฆษณาเนี่ยมันจะมีได้เป็นหลายร้อยหลายพันเลยนะครับแต่ว่า แต่ละบัญชีเนี่ยนะครับมันจะมีจำกัดของมันนะมันแล้วแต่ว่าเราอยู่ในระดับไหน นะทางระบบเขาจะจัดการให้แต่ปกติแล้วเนี่ย ทั่วๆไปก็ได้เป็นหลักร้อยแล้วนะครับชุดโฆษณานี่ก็ถือว่าใช้กันไม่หมดอะนะอาจจะต้องใช้กันเป็นแบบหลายๆปีเลยนะครับอ่าโอเคชุดโฆษณาปกติแล้วเนี่ยในแต่ละชุดนะฮะมันจะสามารถตั้งงบประมาณ ของแต่ละชุดได้นะครับเช่นสมมุติว่าชุดโฆษณาหนึ่งเนี่ยสมมติว่าคุณขายเสื้อนะฮะขายขายเฉพาะเสื้อเลยนะครับโฆษณาเฉพาะเสื้อเนี่ยคุณตั้งไว้ สมมุตินะตั้งไว้ห้าร้อยบาทอย่างเงี้ย นะครับชุดโฆษณาอันที่สองอาจจะขายแค่เฉพาะเฉพาะกางเกงก็ตั้งห้าร้อยบาท ชุดโฆษณาที่สามขายเฉพาะรองเท้าก็ตั้งห้าร้อยบาทอย่างเงี้ย ก็หมายความว่างบประมาณมันจะไปอยู่ที่ชุดโฆษณาตามแบบปกติเลยนะฮะโดยที่ว่าไม่ได้ไปกดงบประมาณแคมเปญ Advantage Plus ตรงนี้นะฮะมันก็จะประมาณว่าถ้าไอ้ตัวเนี้ยใช้ครบห้าร้อยปุ๊บนะครับต่อวันอ่ามันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยทั้งวันนะนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปตั้งช่วงเวลาในการโฆษณานะสมมติว่าคุณคุณปล่อยไปปกติมันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยทั้งวันให้มันได้ห้าร้อย นะครับอันนี้ก็เฉลี่ยเฉลี่ยทั้งวันให้ได้ห้าร้อยอันนี้ก็เฉลี่ยทั้งวันให้ได้ห้าร้อยนะครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณไปเปิดตรงเนี้ยนะฮะเปิดสมมติผมกดเปิดนะ ปุ๊บเนี่ยพอกดเปิดปุ๊บนะฮะมันจะกลายเป็นว่าการตั้งงบ มันจะไปอยู่ตรงนี้แทนเห็นไหมอ่าตอนแรกถ้าเราไม่เปิดเนี่ยมันจะมันจะไม่มีให้ให้ตั้งงบตรงนี้เลยปุ๊บเห็นไหมตรงนี้มันมันมันเป็นบรรทัดสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรนะครับเวลาจะไปตั้งต้องไปตั้งในชุดโฆษณาอ่าสมมติผมผมกดตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าเนี่ยชุดโฆษณาเนี่ยผมกดบรรทัดที่สองนะเป็นชุดโฆษณาก็จะ เอ่อเนี่ยเห็นไหมเราจะมาตั้งตรงนี้แทนนะก็เหมือนที่ผมบอกเนี่ยห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยก็ได้ แต่พอถ้าเกิดเราไปกดตรงนี้ปุ๊บ นะครับเราจะกลายเป็นว่าสมมติว่าคุณแบบว่าเอ้ย โอเคฉันจะเอางบประมาณเอ่อ Advantage ใช่นะ ผมเขียนเป็น Advantage นี่นะฮะตรงระดับนี้เลยคุณเปิดปุ๊บแล้วคุณตั้ง พันห้าร้อย ไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะตั้งไม่ได้ละมันจะปิดไม่ให้คุณตั้งนะครับด้านในตัวชุดโฆษณาไม่ให้คุณตั้งแต่ทีเนี้ยฮะทางระบบ นะครับของของทาง Facebook เนี่ยที่จริงมันต้องเรียก เอ ไอ นะครับที่จริง Advantage Plus ทั้งหมดเนี่ย มันเป็น เอ ไอ ที่ทาง Facebook ได้พัฒนาขึ้นมาคือเขาพัฒนามามานานแล้วเพราะว่า Facebook ก็ใช้ระบบโฆษณามาน่าจะเป็น ยี่สิบ ปีได้นะ <laughs> น่าจะประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้วก็เขาก็รวบรวมนะระบบคอมพิวเตอร์ก็รวบรวมอะไรหลายๆอย่างข้อมูลเยอะมากอะนะ เพราะฉะนั้น เอ ไอ ของเขาก็จะไปจัดการให้คุณเองสมมติว่าชุดโฆษณาของคุณเนี่ยไอ้ที่เป็นเสื้อ นะครับเวลามันออกไปปุ๊บคือมันออกไปแต่ว่าเอ่อเขาเรียกว่าตัวผลลัพธ์มันน้อยเช่นสมมติว่าผลลัพธ์คุณต้องการคนซื้ออย่างเงี้ยนะฮะ ชุดโฆษณาหนึ่งเนี่ยมันซื้อน้อยนะครับชุดโฆษณาที่สองก็ซื้อน้อยแต่ชุดโฆษณาที่สามเนี่ยที่เป็นรองเท้าเนี่ยเออคนซื้อเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางระบบอ่ะเขาจะไปกระจายเองฮะ เขาอาจจะเอาไปกระจายให้ชุดโฆษณาที่สาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ชุดโฆษณาที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ ชุดโฆษณาที่ หนึ่งเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ดูตามผลลัพธ์เพราะฉะนั้นหมายความว่า ถ้าเกิดว่าคุณตั้งห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ยคือมันใช้หมดก็จริงแต่ว่าอันนี้อาจจะขายได้แค่สามตัวนี้สามตัวนะครับอันนี้ก็ อาจจะได้ห้านะครับแต่พออันเนี้ยพอมาเพิ่มงบประมาณนะมันอาจจะกลายเป็นว่าตัวเนี้ยเขาอาจจะให้ไปเลย หนึ่งพัน อย่างเงี้ย ตัวนี้อาจจะให้อย่างละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือมันขายโอเคอยู่แล้วสัดส่วนของมันอ่ะมันก็เพิ่มตรงนี้ให้คุณก็กลายเป็นขายดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะอ่าอันนี้ก็คือ มันมันเหมาะสำหรับอะไรแล้วมันเหมาะสำหรับที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ควบคุมอะไรมากอ่ะคือขอเน้นยอดขายนะตัวไหนที่ให้มันถึงเป้ายอดขายได้มากที่สุดนะฮะคุณก็ใช้ตัวนี้ได้แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ นะอยากจะควบคุมอ่ะนะก็คือให้มันเท่าๆกันอันนี้ขายห้าอันนี้ขายสองขายสองก็ช่างมันไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะบริหารสต็อกไม่ได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันแล้วแต่เหตุผลนะครับแล้วแต่เหตุผลของคุณนะครับหรือบางทีคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ย โฆษณามันก็ออกแต่รองเท้าไปเสื้อผ้ากับกางเกงก็ไม่ออกคนอื่นก็ไม่เห็นสิไม่ได้ต้องให้เห็นด้วยอะไรเงี้ยมันมันแล้วแต่นะแล้วแต่เลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้คือระดับแคมเปญนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมปิดอ่ะปิดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับมาดูในส่วนของชุดโฆษณานะครับ ชุดโฆษณาเนี่ยพอมาดูปุ๊บนะครับ ลองเลื่อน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 ไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อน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 ไปเรื่อยๆนะอ่าเนี่ยบางทีอ่ามันจะมีโผล่อันนี้อันนึงละตำแหน่งการจัดวาง Advantage Plus นะครับเขาเขาอธิบายว่าใช้ตำแหน่งการจัดวาง Advantage Plus เนี่ยเพื่อใช้งบประมาณให้คุ้มค่าที่สุด และช่วยให้โฆษณาเข้าถึงผู้คนมากขึ้นนะครับเอาง่ายๆคือทาง Facebook เขามีตำแหน่งที่จะไปวางโฆษณาของคุณหลายที่นะครับฟีดเนี่ยตัวหลักอยู่แล้วฟีดฟีดทาง Facebook ที่เราเห็นกันที่เป็นหน้าแรกนะ แต่มันจะไปมีในส่วนอื่นอีกนะครับ บางทีเป็น Marketplace บางทีไปไปส่วนของถ้าวิดีโอก็ไปอยู่ Facebook Watch นะครับที่เป็นอยู่ส่วนของวิดีโอโดยเฉพาะ ไปอยู่ในส่วนของ Audience Network เนี้ยนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งบางทีคุณยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยมันมีส่วนนี้เหรอ ที่จริงมันมีฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยคนบางคนก็ไปเล่นบางทีไปอยู่ใน Facebook Group ก็มีนะ Facebook Group อยู่ดีก็โผล่โฆษณามาก็มีใช่ไหมฮะที่เป็นกลุ่ม Facebook เนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือตัวนี้ก็ปกติเขาตั้งค่าไว้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณกดไปที่ตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองมันก็จะอย่างเงี้ยฮะคุณจะไปลงที่ไหน Facebook อย่างเดียวเหรอ Instagram อย่างเดียวเหรอ Messenger อย่างเดียวเหรอ Messenger ก็คือ Inbox ของ Facebook นี่นะฮะ Audience Network เหรอนะครับ Audience Network นี่มันก็จะเป็นเหมือนแบบพวกเวลาที่เว็บที่คุณเข้าไปแล้วมันเป็นข่าวบ้าง เป็นอะไรบ้างที่มันแบบว่าคลิกเข้าไปอ่ะใน Facebook อะฮะแล้วคุณจะไปเจอนะครับ ซึ่งเขาก็คล้ายๆว่าเป็นพันธมิตรกับทาง Facebook นั่นเองนะครับ มันก็จะไปโผล่ตรงนั้นด้วยไงนะฮะอ่าอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมฮะเนี่ยคุณสามารถที่จริงถ้าเกิดคุณไม่ใช้ Advantage เนี่ยคุณสามารถติ๊ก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 เองได้หมด แต่ผมก็อยากบอกเลยว่าปกติแล้วใช้ตัว Advantage เนี่ยจะดีที่สุด เพราะอะไรฮะ ก็เหมือนเมื่อกี้ที่คุณเห็นด้านล่าง เห็นด้านล่างมันมีตำแหน่งเยอะมากเลย Advantage เนี่ยเขาจะไปจัดให้คุณเองว่าโฆษณาของคุณเนี่ยนะครับในตอนที่คุณปล่อยโฆษณาไปแล้วนะครับ ตัวไหนนะครับไปวางตรงนี้แล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีสุด เช่นสมมติว่าซื้อนะโอ้ยวางตรงนี้คนซื้อเยอะที่สุดก็ไปใส่ตรงนี้เยอะที่สุด วางตรงนี้คนซื้อน้อยก็ไม่ต้องปล่อยเลยหรือให้คนเห็นน้อยๆนะฮะถ้าเกิดว่าคุณไปจำกัดว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ฉันจะเอาตรงนี้อย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าเออที่จริงแล้วมันไปไว้สมมุตินะไปไว้ที่ Facebook Group เนี่ยคนคนคลิกปุ๊บแล้วก็ซื้อเยอะที่สุด มากกว่าที่จะเป็นฟีดอีก สมมุตินะอ่าทางทางระบบเขารู้เองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้ตามของเขาเลยนะครับส่วนไอ้ตัวงบประมาณเนี่ยคุณยังพอเลือกได้นะแล้วแต่นะครับอันนี้ก็แนะนำเลยนะทีเนี้ยในส่วนของชุดโฆษณาที่จริงแล้วฮะมันจะมีนี่ที่จริงมันจะมีตรงนี้อีก แต่ว่าตรงเนี้ยนะมันจะแปลกนิดนึงมันจะโผล่มาบ้าง ไม่โผล่บ้างแล้วแต่ นะฮะอ่าทีเนี้ยตอนเนี้ย คือตามค่าเริ่มต้นน่ะ มันเป็นแบบตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างกว้างอยู่แล้ว ก็คือตำแหน่งคือประเทศไทย อายุ ยี่สิบ ถึง หกสิบห้า บวก ก็คือทุกคนน่ะแทบแบบว่าทุกคนน่ะนะที่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ขึ้นไปเลย ทุกเพศอีกต่างหาก นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าไง กลุ่มมันกว้างอยู่แล้ว เขาก็เลยไม่มีตัวตัวที่คำว่ากลุ่มเป้าหมาย Advantage Plus โผล่ขึ้นมา เพราะมันกว้างอยู่แล้ว <laughs> แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเลือกนะฮะเดี๋ยวผมจะลองนะแต่บางครั้งมันก็ไม่โผล่นะแต่ผมจะลองดูนะครับสมมติว่าเอาถึงแค่อายุสี่สิบนะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบนะฮะ และก็ผมจะไปเลือกเกี่ยวกับความสนใจบางอย่าง อ่าสมมติว่าเลือกเสร็จปุ๊บฮะบางทีนะฮะในบางวัตถุประสงค์นะครับทาง Facebook ก็บอกบอกเลยว่ากลุ่มเป้าหมาย Advantage Plus เนี่ยนะครับบางวัตถุประสงค์ของแคมเปญเนี่ย มันจะไม่มี นะครับคุณก็ไม่ต้องจำหรอกว่าวัตถุประสงค์ไหนมีไม่มีนะครับวัตถุประสงค์คืออะไรก็พวกวัตถุประสงค์การรับรู้ นะครับการชมวิดีโอการมีส่วนร่วม นะฮะ การขาย แล้วก็การเก็บข้อมูลการโปรโมทแอปอะไรพวกเนี้ยที่มันจะมี ห้าหก วัตถุประสงค์ที่ที่เราต้องเลือกเข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ยนะคือคุณกดเข้าไปปุ๊บตรงไหนมันไม่มีก็คือไม่มีมีก็คือมีแค่นั้นเลยไม่จะได้ไม่ต้องจำอะไรนะครับอ่าทีนี้เวลาเลือกเสร็จปุ๊บ นะฮะบางครั้งมันจะมีเลยสมมติว่าเขาเรียกว่าเริ่มเอ่อเลือกกลุ่มเป้าหมายที่มันเริ่มแคบลง เขาจะมีช่องให้ติ๊กว่าคือมีมีข้อเสนอมาว่าแนะนำให้ใช้กลุ่มเป้าหมาย Advantage Plus เพื่อที่ว่าจะส่ง นะครับโฆษณาของคุณไปหากลุ่มที่ มีโอกาสที่จะซื้อ นะทาง เอ ไอ เอ ไอ หรือว่าทางระบบของ Facebook เขาจะจัดการให้คุณเพิ่มเติมซึ่งเขาจะมีเลือกให้ติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ นะครับในตอนนั้นซึ่งตรงเนี้ยนะเวลามันอย่างที่ผมบอกก็คือตอนเนี้ยมันไม่ได้มีให้ติ๊กหรือไม่ติ๊กนะอันนี้คือเป็นลักษณะที่ว่าเขา เขาบังคับเลยนี่เขาไม่ได้ติ๊กนะเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อถ้าอ่านข้างบนก็คืออันเดียวกันนี่แหละเนี่ยคุณกำลังเข้าถึงผู้คนมากขึ้นด้วยกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน Advantage เห็นไหมฮะมีการเปิดใช้งานกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน Advantage สำหรับวัตถุประสงค์ที่คุณเลือกเราจะขยายกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันของคุณโดยอัตโนมัติเพื่อรวมผู้คนที่อาจรู้สึกว่าโฆษณาของคุณมีความเกี่ยวข้อง ให้ได้จำนวนมากขึ้น หากมีแนวโน้มจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยอันนี้มันไม่มีติ๊กให้เลือกคือเขาบอกว่าฉันจะเพิ่มให้ เอออันนี้คือมัดมือชกเลยว่าไม่ต้องเลือกเลยเดี๋ยวฉันเพิ่มให้เลยนะฮะที่มันคล้ายๆกับตรงนี้ที่คุณเลือกนะครับแต่มันจะมีบางบางครั้งมันจะขึ้นมาให้คุณติ๊กนะครับเช่นสมมติว่าคุณไปเลือกตรงนี้นะครับเลือกกลุ่มเป้าหมายอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น นะครับเช่นกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับกำหนดมาเป็นชื่อลูกค้าของคุณเอง นะครับชื่อคนซื้อไปแล้วอะไรเงี้ยนะคุณอาจจะมีชื่อคนซื้อไปแล้วสักร้อยคนห้าร้อยคนพันคนหมื่นคนอย่างเงี้ยคุณเอามาโหลดไว้ตรงนี้ว่าแบบอยากจะให้คนที่เคยเป็นลูกค้าของคุณเนี่ยเห็น หรืออาจจะเอาไว้สำหรับยกเว้นไม่ให้กลุ่มลูกค้านี้เห็น แต่จะให้กลุ่มลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยซื้อเห็นอย่างเงี้ยมันจะเห็นไหมมันรวมไม่รวมตรงเนี้ยมันมันได้ไง ทีเนี้ยตัวนั้นอาจจะขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งมันจะขึ้นมาว่าคุณจะให้มันส่งไปหาคนอื่นไหมบางทีคุณอาจจะแบบว่า เฮ้ยไม่ได้ส่งหาคนอื่นได้ไงถูกไหมเออบางทีคุณต้องการจะส่งหาลูกค้ากลุ่มนั้นอ่ะหมื่นคนนั้นอ่ะ พันคนนั้นอ่ะเพื่อที่จะให้เขาซื้อเพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าไปกด Advantage Plus มันก็จะไปส่งเกินกว่าคนพวกนี้อีก มันก็ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์คุณไง อ่าพอเข้าใจแล้วไหมฮะอ่าแต่ตอนนี้มันไม่โผล่มานะแต่ที่จริงมันจะอยู่บริเวณแถวนี้แหละบริเวณที่กำหนดกลุ่มเป้าหมายนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้ามันเลือกได้นะมันจะมีปุ่มให้เลือกนะครับมันจะมีให้ติ๊กอ่ะเป็นช่องนะครับก็แล้วแต่คุณว่าคุณอยากให้มันขยายหรือไม่อยากให้ขยายนะครับถ้าอยากให้ขยายก็กดกดติ๊กเลือกถ้าไม่อยากให้ขยายก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับแต่สำหรับการมัดมัดมือชกตรงนี้ก็คือก็เอาไปเถอะเพราะว่ามันก็โอเคอยู่นะครับมันก็ช่วยคุณได้ นะฮะทีเนี้ยตัวเนี้ยมันคล้ายๆกับอะไรที่จริงผมอยากจะบอกว่าถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะ อ่าเป็นกลุ่ม เป้าหมาย Advantage นะฮะ มันจะเหมือนกับอะไรรู้ไหมฮะมันจะคล้ายๆกับตัวเอ่อ look alike นะครับตัว look alike นะฮะ ที่เราไปตั้งไว้อะนะผมเคยสอนไว้เมื่อคลิปน่าจะคลิปที่แล้วหรือสองคลิปที่แล้วนี่แหละนะครับคล้ายๆ look alike นะครับคือเขาเขาทางระบบเขาจะไปจัดการเองว่าเอ้ยสมมติว่ามันปล่อยโฆษณาไปช่วงหนึ่งช่วงที่มันเรียนรู้นะครับสามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันสิบวันแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เสร็จปุ๊บทาง เอ ไอ Facebook เขารู้แล้วว่าอ๋อโอเคคนแบบนี้เขาทำตามวัตถุประสงค์คุณอ่ะเช่นเขาซื้อหรือถ้าวัตถุประสงค์คุณคือการมีส่วนร่วมหรือ การดูวิดีโอนะสมมติว่าคุณแบบว่าอยากจะปั๊มยอดวิววิดีโออยากให้คนเห็นเยอะๆเนี่ยคุณเลือกงั้นเสร็จปุ๊บเขาจะรู้แล้วอ๋อคนประเภทอย่างเงี้ยชอบอันนี้เพศไหนอายุประมาณช่วงเท่าไหร่ นะครับดูวิดีโอของของคุณที่ส่งโฆษณาไปเยอะที่สุดเขาก็จะไปหาคนกลุ่มนี้ให้เองโดยอัตโนมัติมันก็เลยคล้ายๆ look alike นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ เอ ไอ ของมันก็ฉลาดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ติดว่าต้องจะจำกัดกลุ่มเป้าหมาย แค่นั้นเองนะครับอ่ะต่อไป Advantage Plus ในระดับของชิ้นงานโฆษณา นะครับอ่ะพอกดมาที่โฆษณาเสร็จปุ๊บนะฮะ นี่ฮะ มันจะมีตัว Advantage Plus ที่ผมมาแล้วเห็นไหมอันนี้คืออะไรการเพิ่มประสิทธิภาพมาตรฐานย้ายตำแหน่งแล้วอ๋อโอเคมันย้ายตำแหน่งก็แจ้งเฉยๆแต่จริงมันก็จะอยู่ในหน้านี้แหละขึ้นขึ้นลงลงแถวๆนี้แหละฮะนะฮะ <laughs> มันมันก็อยู่แถวเนี้ยเพราะหน้านี้มันก็ไม่ได้ว่ายาวมากนะครับมันคืออะไร นะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีคือมันต้องเลือกบางอย่างมาก่อนนะครับ อ่าโอเคมาลองดูของจริงที่ผม เคยใช้โฆษณานะครับอย่างตัวเนี้ยมันเป็นรูปนะปกติ การใช้ สื่อโฆษณามันก็จะมีหลักๆก็มีรูปกับคลิปวิดีโอถูกไหมฮะตัวหลักๆเลยนะครับแล้วมันจะมีพวกแคตตาล็อกหรือว่าอะไรแต่แคตตาล็อกมันก็ไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับรูปหรือว่าวิดีโออยู่ดีนะครับทีเนี้ยของผมเนี่ยนะครับรูปเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างนี้นะขนาดแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับทีนี้ฮะชิ้นงานโฆษณา Advantage Plus มันเป็นอย่างนี้นี่ นะครับบางทีมันมัดมือชกนะมันไปจัดให้คุณครบสี่องค์ประกอบนี้เลยอ่ะนะครับแต่ของผมตอนนี้ตอนเนี้ยผมเลือกแค่อย่างเดียว นะครับผมอยากบอกว่ามันต้องแล้วแต่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะตรงนี้นะฮะเนี่ยชิ้นงานโฆษณา Advantage Plus นะกดกดไปที่แก้ไขนะฮะ อ่าสมมติว่าบางทีเนี่ยมันกดเปิดให้คุณหมดเลย มัดมือชกแต่บางครั้งเขาก็ไม่กดเปิดให้ นะครับทีเนี้ยใช้หรือไม่ใช้ นะฮะขึ้นอยู่กับคุณนะครับอ่าคุณดูเนี่ยเหมือนผมตอนนี้ผมใช้แค่อันเดียวแต่บางชิ้นงานโฆษณาผมก็ใช้ทั้งหมดสี่อันเลยนะเพราะเขาบอกว่าตัวเนี่ยมันจะช่วยปรับปรุงชิ้นงานโฆษณาของคุณ นะครับให้มันดีขึ้น นะครับให้มันเหมาะสมกับคนแต่ละประเภทเพราะแต่ละคนที่เล่น Facebook อยู่เนี่ยถึงแม้ว่าบางทีเขามีความชอบเหมือนกันเช่นสมมติว่าชอบ ชอบเตะบอลเหมือนกันนะครับหรือว่าบางคนชอบแฟชั่นผู้หญิงเหมือนกัน ก็ไม่ได้บอกว่าเขาเห็นชิ้นงานโฆษณาเดียวกันแล้วเขาจะชอบเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น Facebook เขาจะรู้ เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าเนี่ยเช่นอันเนี่ยมันมีสี่แบบนะครับอีกหน่อยจะมีเยอะกว่านี้นะ เผื่อหน้าจอไม่เหมือนกันคุณไม่ต้องตกใจเพราะว่า Facebook ก็ปรับแทบจะทุกวันนะครับอ่าโอเค อย่างตัวเนี้ยนะครับของผมแค่ไปเปิดตัวนี้เห็นไหมใส่เพลงนะครับเนี่ยก็คือหมายความว่า Facebook จะใส่ใส่เพลงให้อัตโนมัติแล้วเขาจะไปเลือกเพลงตามที่คนดูชอบเองนะ <laughs> เขาจะสุ่มของเขาเองนะครับเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ของเขาเองนะทาง Facebook เขาจัดการเองนะครับผมก็เปิดแค่เพลงอย่างเดียวแต่ทีเนี้ยอีกสามอันคืออะไรเช่นอันนี้การเพิ่มประสิทธิภาพมาตรฐานอันนี้คืออะไรถ้าเกิดคุณเปิดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าโฆษณาที่ใช้วัตถุประสงค์แคมเปญเนี่ยต้นทุนผลลัพธ์ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ก็เขาบอกว่าโฆษณาถูกลง เห็นแล้วก็อยากเปิดถูกไหมแต่มันคือยังไง นะครับ มันก็มีอธิบายเนี่ยเช่นบางทีฮะ เขาเลือกข้อความแบบต่างๆเองบางทีตรงแคปชั่นนะครับในโพสต์เราจะใส่แคปชั่นบางทีแคปชั่นก็ยาวใช่ไหม บางทีเขาไปเอาแคปชั่นนะครับไปโผล่ข้างบนสุดเลยหรือบางทีเราเอาใส่ไว้ข้างล่างที่เป็นปุ่มกดเขาก็จะเลือกอันนั้นเอาเอาที่เป็นแคปชั่นตรงปุ่มเนี่ยขึ้นมาไว้ข้างบนแทนนะฮะ อ่าหรือเนี่ย เราจะสร้างรูปแบบโฆษณาของคุณ คือผสมผสานนะนะฮะไปผสมผสานนะครับอ่าซึ่งบางทีสมมติว่าตอนแรกผมทำเป็นเห็นไหมฮะอย่างตัวเนี้ยนะครับเป็นที่จริงมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสบางทีเขาจะไปเพิ่มให้มันยาวขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับหรือไปจัดการให้เป็นคลิปวิดีโอบ้างอะไรบ้างก็มี นะครับอ่ะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยผมแค่ยกตัวอย่างคือมันจะไปปรับอ่ะคือโฆษณาของคุณมันจะถูกปรับไว้ง่ายนะทั้งข้อความทั้งรูปทั้งขนาด นะฮะอ่ะทีเนี้ยอันเนี้ยฮะอันที่สองความสว่างและคอนทราสต์ของรูปภาพ นะครับถ้ารูปภาพคุณมันมาประมาณอย่างเงี้ยนะครับเป็นรูปที่เป็นรูปธรรมชาติก็เหมาะสมสิฮะถูกไหมฮะบางทีคุณคุณเอามาอย่างเงี้ยคุณคิดว่ามันโอเคแล้วแต่ว่าทาง Facebook เขาไปปรับให้ให้มันดูดีกว่าเดิมมันก็น่าใช้นะบางครั้งถ้าผมใช้รูปของจริงนะ ผมก็กดเปิดอยู่แต่ว่าพอดีอย่างรูปเนี่ยของผมเนี่ยมันเป็นรูปที่เป็นตัวหนังสือ เราไปกดตัวนี้สิผมผมก็ห่วงว่าเดี๋ยวเราไม่เห็นว่ามันปรับยังไงไง นะเดี๋ยวไปไปถึงคนที่เห็นน่ะ มันสว่างเกินไปมันแจ๊ดเกินไปมันยังไงมันก็คงไม่โอเคผมก็เลยปิดไว้ไงนะฮะ อ่าตัวตัวข้างบนผมก็ปิดไว้ผมกลัวขนาดมันมันมั่วไงผมอยากจะได้แค่จัตุรัสอย่างนี้นะครับเพลงเนี่ยเปิดไว้แล้วนะครับแอนิเมชันสามมิติคืออะไรอ่าแอนิเมชันสามมิติคืออะไรอ่าตรงนี้เขาบอกเลยรูปภาพมันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับซึ่งเอ่อเอาง่ายๆถ้ามันเปิดได้มันจะกดเปิดได้มันจะแจ้งว่าได้ นะครับมันก็กลายเป็นว่าบางที บางอย่างเนี่ย จากที่ คุณอาจจะเคยเห็นบ้างอ่ะบางทีโฆษณามานะฮะมันไม่ใช่มาเรียบๆธรรมดาอยู่ดีมันมาเหมือนแบบวูบ เหมือนมันเคลื่อนไหวแบบวูบมาอะไรเงี้ยเออเนี่ยแหละก็คือเขาเปิดตัวแอนิเมชันสามมิติไว้นะครับคือไปทำเป็นชิ้นงานโฆษณา Advantage นั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าคุณอยากให้มันเป็นอย่างนั้นไหมถ้าอยากให้เป็นก็เปิดซะนะครับแต่ว่าบางรูปบางคลิปวิดีโอมันก็ทำไม่ได้นะครับเห็นไหมในอันเนี้ยผมก็เลยเลือกเปิดแค่เพลงเฉยๆโอเคนะฮะ อ่าโอเคครับหลักๆก็คือตัวเนี้ยนะครับทีเนี้ย คุณจะใช้หรือไม่ใช้ก็ขึ้นอยู่ว่าชิ้นงานโฆษณาของคุณเป็นอย่างไร นะครับถ้ามันเหมาะสมเปิดหมดมันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้แต่ถ้ามันไม่เหมาะสมเปิดหมด มันจะลดประสิทธิภาพนะ <laughs> ก็เลือกตัวเองนะเห็นไหมฮะ ผมบอกไว้แล้วนะครับคุณลองไปทวนดูแคมเปญเนี่ยก็แล้วแต่นะครับว่าคุณจะเปิดไม่เปิดนะดูดูว่าคุณต้องการแบบไหนสินค้าเป็นแบบไหน ตัวกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็เปิดไม่เปิดก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอยากจะล็อกแค่นั้นไหมหรืออยากจะเปิดกว้างให้ เอ ไอ มันจัดการให้คุณรวมทั้งล่าสุดก็คือตัวเมื่อกี้นะชิ้นงานโฆษณาก็แล้วแต่คุณอีกเพราะฉะนั้นจะเปิดหรือไม่เปิดต้องดูความชอบหรือว่าต้องดูวัตถุประสงค์ของคุณว่าต้องการอะไรกันแน่ นะครับอ่าโอเคได้พอเข้าใจถ้าผมอธิบายละเอียดมากนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังสนใจยิงแอดบน Facebook หรือเขากำลังยิงแอดอยู่แต่งงๆ หรือว่ายิงแอดไปแล้วไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ รวมทั้งคุณจะได้ดูวิดีโอชุดสอนยิงแอดบน Facebook เนี่ยครบทุกตอนด้วยนะครับสำหรับวันนี้จบลงด้วยนี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ